Morning ค่ะเพื่อนๆทุกคนของแคทเช้าวันนี้แคทจะทำสเต็กหมูนะคะแล้วก็มีน้ำซอสเกวี่ด้วยนะคะแคทจะใส่บาตรนะคะแคทก็จะใช้นะคะหม้อทอดไร้น้ำมันในการย่างสเต็กนะคะเรามาดูวิธีทำง่ายๆกันเลยค่ะแคทจะมีหมูสันคอล้างสะอาดเลยนะคะนมพองมันเนยพริกไทยดำตำนะคะน้ำมันหอยเกลือนะคะ จิ๊กโฉนะคะแคทจะใช้จิ๊กโฉในการหมักด้วยนะคะเราจะไม่ใช้สับปะรดนะคะโอเคตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มลงมือโดยการเอานมสดพองมันเนยลงไปก่อนนะคะแล้วก็น้ำมันหอยนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะจ้า เกลือนะคะแคทจะใช้ครึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็พริกไทยดำตำนะคะแคทจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ จิ๊กโฉแคทจะใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะในการหมักเพราะว่าเขาจะมีความเปรี้ยวนะคะเราก็ ชิมได้นะจ๊ะคนทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ชิมได้นะคะปริมาณน้ำเราควรจะทำเยอะขึ้นนิดเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาหลังเราจะหมักแล้วเราจะเอาน้ำหมักเนี่ยแหละมาทำเป็นน้ำเกวี่นะคะโอเคตอนนี้แคทจะคนทุกอย่างนะคะให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็จะเอาเนื้อหมูที่ล้างสะอาดแล้วนะคะเอาลงไปหมักค่ะ หลังจากหมักแล้วนะคะแคทจะทิ้งไว้ประมาณ6ชั่วโมงแต่ถ้าใครรีบทานนะคะก็อย่างต่ำก็สัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะโอเคตอนนี้นะคะเราจะทำการย่างนะคะโดยที่แคทจะเอาตัว เนื้อหมูออกไปแล้วนะคะเป็นหมูสันคอนะคะออกไปนะคะตั้งค่านะคะ10นาทีแรกนะคะก่อนเลยนะคะโดยที่จะใช้นะคะอุณหภูมิอยู่ที่180นะคะองศานะคะแบบนี้แล้วก็ใช้เวลานะคะตั้งเวลา10นาทีแรกก่อนเพราะว่าจริงๆทั้งหมดมันต้องใช้เวลา20นาทีในการย่างนะคะแต่ด้วยความที่เราต้องออกมาเช็คนะคะ แล้วก็พลิกด้านเขานะคะโอเคตอนนี้ตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะครบ10นาทีแรกนะคะแคทก็จะออกมาเช็คอย่างนี้นะคะเปิดเช็คแต่ไม่ต้องยกหม้อมานะโอเค เรียบร้อยจ้ะแล้วก็พลิกด้านนะคะกลับด้านไป แล้วก็เอาไปตั้ง10นาทีเหมือนเดิมออกมาแล้วนะคะรอบ2เรียบร้อยนะคะแคทจะออกมาหั่นนะคะด้วยความที่แคทจะถวายหลวงพ่อนะคะจะสะดวกในการฉันนะคะแคทก็เลยต้องหั่นไว้นะคะโอเคนี่ค่ะแบบนี้นะคะจะได้แบบนี้นะ เขาจะรีดน้ำมันออกนะคะ โอเคส่วนไส้กรอกนะคะสมมุติใครจะไมโครเวฟก็ได้นะ1นาที2นาทีก็เสร็จอันนี้แคททดลองย่างนะคะโดยที่ด้านล่างแคทจะเติมน้ำเปล่าไว้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้นะคะแคทก็จะโรยนะคะ ออริกาโน่ลงไปนะคะ ตามด้วยนะคะ พาร์สเล่นะคะ ส่วนในจานนะคะ แคทจะใช้เป็น ผักสลัดนะคะ เป็นผักสลัดนะคะ สำหรับใครจะใช้แบบผัดกระเทียมอะไรก็แล้วแต่ก็ได้หมดนะคะ ตอนนี้แคทก็จะใช้แบบผัดสลัดเอานะคะ ตกแต่งเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีซอสครีมนะคะ ครีมสลัด แล้วก็อาจจะมีมัสตาร์ดนิดนึงนะคะ ลงไปนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มาทำน้ำราดดีกว่านะคะ น้ำราดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ เนย หอมหัวใหญ่นะคะ พริกไทยดำตำนะคะ น้ำมันหอย นมสดพร่องมันเนยนะคะ พริกไทยเม็ดสดนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค แคทจะผัดนะคะ หอมหัวใหญ่กับเนยนะคะ ให้เขาหอมนะคะ โดยที่เราสับหอมหัวใหญ่เขาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน หลังจากผัดหอมดีแล้วนะคะ แคทก็จะเติมน้ำเกวี่นะคะ ลงไปนะคะ ถ้าปริมาณน้ำมันน้อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถนะคะ ใส่นมสดเพิ่มลงไปได้ เพิ่มปริมาณน้ำ แล้วก็เปิดไฟเบานะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ อาจจะมีรสดี1ช้อนชานะคะ น้ำมันหอยก็เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ก็จะมีพริกไทยดำใส่ลงไป แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะตักเคียงคู่นะคะ เซตนี้นะคะ แค่จะใส่บาตรเช้านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเข้ามาคอมเมนต์ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี แข็งแรงนะคะ แล้วก็รวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ